อืม เอาเลยพี่เข้าไปแล้วนี่พี่หัวนี่พี่คนนี้พี่คนนี้โอเค
สวัสดีครับแม่ชีครับ
ค่ะ
อยากรู้ว่าอดีตชาติผมเป็นอะไรครับ
เป็นคนนี่แหละโยม โยมเคยบวชไหม
เคยครับ
บวชนานไหม
พรรษาหนึ่งครับเก้าเดือนนะครับ
เก้าเดือน นั่งตรงนี้มา นั่งตรงนี้ บวชเก้าเดือนแล้วคะ
ครับผม
โยมมีกรรมตอนที่โยมบวชอะเนาะ
ครับก็คิดคิดอยู่เหมือนกันครับ
ติด ติดอาบัติออกมา
ครับ
โยมต้องไปวัดที่โยมเคยบวชอะ
ครับ
ไปอธิษฐานถ้าโยมมีกรรมอะไรกับพระเหลือง มีกรรมอะไรกับ ปัจจัยสี่ที่โยม บวชอยู่เนี่ย วันนี้โยมมาขออโหสิกรรมไปที่หน้าโบสถ์เลยตรงเสมานะคะ
เสียง
ไปกราบกราบตรงหน้าเสมาเสร็จแล้วก็เข้าไปสมาทานศีลห้า ขออโหสิกรรมเสร็จเข้าไปในสมาทานศีลห้าในโบสถ์แล้วออกมาขอใช้ชีวิตถ้าส่วนใดที่เป็นคุณงามความดีจากการปฏิบัติ จากการบวชขอใช้ความดีนั้นใช้ชีวิตปัจจุบันนี้ไม่งั้นนะ อาบัตินี่มันติดตัวนะ
ครับ
มันไม่มีแรง <laughs> พอเวลามีงานไม่สบาย เวลาหายไม่มีงาน
ครับ
เป็นงั้นไหม
เป็นครับ
นี่ค่ะติดหนี้เป็นเป็นหนี้สงฆ์ออกมาถามว่าหนี้สงฆ์เยอะไหมไม่เยอะค่ะถ้าเขาปลงอาบัติตอนที่อยู่ในพระเหลืองกรรมมันก็หมด แต่ไม่ได้ปลงที่เขาขี้ขี้เกียจปลงอาบัติ
ปงครับแต่
ไม่ได้ปลง ไม่ได้ปลงโยมสับอยู่นั่นแหละสับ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 โยมโยม เวลาปลงอาบัติโยมต้องใช้หนังสือใช่ไหมคะ
ครับผม
กล่าวคำปลงอาบัติดิ
จำไม่ได้ครับ
โยมจำไม่ได้แล้วโยมก็เบื่อกับกับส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 ับ มันมีศัพท์ที่เขา ใช้ไว้ไว้ปลงอาบัติอะค่ะเป็นภาษาบาลี สัพพาโลอะไรนะศัพท์อะไรนี่แหละ สัพพตา
สัปปตาปริสัปปตาปริโย
โยมมานี่ โยมมานี่มานี่มานี่ มา มาช่วยกันมาช่วยกัน เขาสับบ่อย มันมีศัพท์ที่เขา ใช้ไว้ไว้ปลงอาบัติอะค่ะเป็นภาษาบาลี สัพพาโลอะไรนะศัพท์อะไรนี่แหละ สัพพตา
สัปปตาปริสัปปตาปริโย
โยมมานี่ โยมมานี่มานี่มานี่ มา มาช่วยกันมาช่วยกัน เขาสับบ่อย แต่แต่เขาสับไม่จบอ่ะ แล้วคนที่ก้มเนี่ยสองคนเหมือนกันติดอาบัติมาสับพร้อมกัน
อ๋อ
<laughs> เอามาออกมา ใครอาวุโสก่อนนี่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 บวชพศอะไร เออพศอะไร ปีสามแปดนี่บวชพศอะไร
ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วคนนี้เหนือฟ้าอ้าวปลงอาบัติกับคนนี้ สัพพาตา สับ
สัพพตาอปติโยอโรเจมิ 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 สัพพาคลุ คะละหุกา อโรเจมิ สัพพาคลุละหุกาอปติโยอโรเจมิ สัพพาคลุละหุกาอปติโยอโรเจมิ
ครั้งแรกไม่เหมือน เอาใหม่
สัพพตาอปติโยอโรเจมิ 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 สัพพาคาลุละหุกาอปติโยโรเจมิ สัพพาคาลุละหุกาปติโยโรเจมิ สัพพาคาลุละหุกาปติโยโรเจมิ
เดี๋ยวก่อนที่ช้าๆให้เขาขึ้นก่อนแล้วเอาไมค์ลง ส่งไมค์
สัพพตาปฏิโยโลเจมิ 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 สัพพาคลุหุกาปฏิโยโลเจมิ สัพพาคลุหุกาปฏิโยโลเจมิ สัพพาคลุหุกาปฏิโยโลเจมิ
สาธุ เนี่ยถ้าเป็นพระนุ่งอยู่นุ่งห่มผ้าเหลืองนะ แค่นี้หลุดแล้ว แต่พอออกมาจากนั้น มันไม่หลุดทำงานมันก็ไม่ก้าวหน้านี่ก็อุปสรรคเยอะ ต้องไปวัดนะคะไปสับเหมือนกัน <laughs> จำไม่ได้ท่อนสั้นๆก็จำไม่ได้ใช่ไหมคะต้องใช้หนังสือทุกครั้งใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะหลุดกรรมไงมันเลยยาก แล้วคนที่อยู่เหนือฝ่าพรรษามากฝ่าเขาจะภาษามากฝ่าเขาจะต้องอยู่ อยู่สูงฝ่า คนนี้ก็ต้องก้มคนที่ขี้เกียจขี้เกียจปลงอาบัติ ใช่ไหมโยม พูดไม่สิ
ครับ
พอขี้เกียจปลงอาบัติมันส่งผลมาว่ามาทำงานมาประกอบอาชีพหรือว่าจะรักใครผูกพันกับใครนะคะล่มสลายหมดเพราะว่าหนี้สงฆ์ ชัดไหมโยม
ชัดครับ
โยมอยากแก้ไขอะไรไหม
ตอนนี้ตอนนี้ตาก็เป็นอัมพาตอัมครึ่งท่อนนะครับ เกิดเกิดจากอะไรครับ
เฮ้ยเขาต้องเป็นอยู่แล้วไม่ได้เกิดจากเรา
เขาเขามีกรรมอะไรไหมครับ
โหตาโยมไม่ธรรมดานะ ตาโยมนักเลงเก่าไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ทราบประวัติ
ผมไม่ทราบ โยมช่วยอะไรไม่ได้หรอก เอาเรื่องของโยมก่อน วัดบ่อยๆ
อ๋อใช่ครับ
ไปทำอะไร
ไปอยู่กับหลวงพี่ครับ
ทำอะไรให้หลวงพี่บ้าง
เอ่อแทบไม่ได้ทำเลยขอรับ ตอนนั้นยัง <laughs> แต่แต่ว่ารักและเคารพท่านนะครับ ท่านอบรมสั่งสอน แต่ว่าตอนนั้นผมยังยังไม่รู้อะไรครับ ยังทำไม่ดีไว้ที่วัดเยอะครับ
คนนี้มีกรรม มีกรรมในเขตธรณีสงฆ์เนี่ยพูดได้
ได้ครับ
คิดไหมว่าการเป็นพระเนี่ย ความจริงไม่จำเป็นต้องเป็น คิดไหม
คิดครับ
คิดเพราะเห็นอะไร
เพราะว่าเห็นว่าฆราวาสก็บรรลุธรรมได้ครับ
นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นพระ
ครับ
อืม คนนี้มีกรรมเรื่องอาหารที่โยมไปถวายถวายอะ ถวายหลวงพี่ถวายหลวงพี่เนี่ย
เพราะหลวงพี่ทำกับข้าวให้ทานนะครับ
ขาดการติดต่อกับหลวงพี่นานเท่าไหร่
ประมาณสองปีครับ
คิดถึงหลวงพี่ไหม
รักเคารพมากครับ คิดถึง
เคยเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย เคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อน พอไปอยู่แล้วก็มีความอบอุ่น
ครับ
ในนี้ชาตินี้หลวงพี่เขามีบุญ
ครับ
เขาไม่ได้เกิดเป็น เขาไม่ได้เกิดเป็นผู้หญิง เขาเกิดเป็นผู้ชาย
ครับ
อืม ที่ถามว่าเข้าไปปฏิบัติปฏิบัติหลวงพี่เนี่ย มันมีสัญญาต่อกันใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็พยายามพูดบอกกับหลวงพี่ว่าไม่จำเป็นต้องบวช
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อยากให้เขาสึก
อ๋อไม่ครับ แต่ว่าตอนสุดท้ายผมขออนุญาตเรียกเขาว่าพ่อครับ แล้วก็กราบกราบแบบขออนุญาตจากใจอะครับ
ในในในสัญญากรรมมันเป็นผัวเป็นเมียกัน
ครับ
แต่ว่าในสิ่งที่เขาให้เราเงี้ย ให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความเมตตา
ครับ
ถ้าธรรมชาติทำให้คนรู้เรื่องของอดีตหมดอะโยม คิดว่าโลกนี้จะแตกไหม
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็คนนี้ค่ะ คิดว่าถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะอยู่กับหลวงพี่ตลอดไป
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่เรียกที่รีบที่รีบบอกว่าให้หลวงพี่เป็นพ่อเนี่ย เพราะกลัวใจตัวเอง
คือไม่ทราบเหมือนกันขอรับ ลึกๆแล้วอะครับ
ลึกๆแล้ว ให้แม่พูดได้ทุกเรื่องใช่ไหม
ครับผม
อยากอยู่กับหลวงพี่เหมือนกับคนสนิท
ใช่ครับ แบบอยากอยู่ปฏิบัติครับ
ตอนหลวงพี่รู้สึกอะไร
คืออยากอยากได้บุญนะครับ
ไม่จริง
ครับ <laughs>
ไม่จริงใช่ไหม
ไม่ ไม่แน่ใจครับ
ตอนที่นวดหลวงพี่เนี่ยมันมีความสุขใจ
ครับ
มันมีความสุขใจจนหลวงพี่บอกว่าไปนอนเถอะมันดึกแล้ว หลายครั้งมาก
ครับ
อืมนี่สัญญาของกรรม แล้วถ้าแล้วมาเกิดใหม่ถ้าคนนี้ไม่มีบุญที่พ่อแม่สร้างบุญไว้นะ คนนี้ก็ต้องหลุดลงไปอยู่ในทุกข์อีก อันนี้พ่อแม่ปู่ย่าตายายสร้างบุญกุศลไว้เลยทำให้หลุดจากวิบากนั้นมา
ครับ
ดีใจไหม
ดีใจขอรับ
นี่เขาไม่ได้รักผู้หญิงนะ แม่พูดไปแล้วนะ
อ๋อ <chuckles> อืม <chuckles>
รักผู้หญิงไหม
รักขอรับ
คนนี้ คนนี้ จะให้ทำเป็นทานกับพวกเรา ที่เข้าไปบนบัติกับหลวงพี่เพราะว่าสัญญากรรมให้ให้โยมอยู่กันคนละขั้วโลกนะโยมสัญญากรรมมันก็จะทำให้โยมเจอกัน ตอนนี้รักใครยัง นอกจากหลวงพี่
รักแล้วครับ
รักแล้วสมหวังหรือยัง
ครับ สมหวังครับ
สมหวังแล้ว
ครับ
คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ
ครับ
ได้เสียกันยัง
ได้แล้วขอรับ
ได้แล้ว
<chuckles>
คนนี้เหงื่อแตกแล้ว นี่เวลาที่นั่งสมาธิเนี่ยให้นึกถึงหลวงพี่
ครับ
แล้วกล่าวเป็นภาษาบาลีว่ากายเยนะวาจายะวะเจตสาวานะคะ
ครับ
กล่าวเป็นภาษาบาลีในใจขอขมาพระรัตนตรัย เพราะว่าท่านทำให้เราเนี่ยเพราะว่าท่านรักในตัวเรา
ครับ ครับ
แต่คนที่พระทำให้ ให้กินเนี่ย
ครับ
มันจะไม่มีความเจริญก้าวหน้า
ครับ
นอกจากเราไปจะไปปฏิบัติพระ
ครับ
อันนี้บอกเมนูเลยนะคะ บอกเมนูพระเลยมีกรรมเรื่องเดียว
ครับ
ทุกอย่างดีหมด
ครับ
เหลือแต่ไม่ดี อนุโมทนาค่ะ